สวัสดีครับ ผมนายกวินเวียนยาครับ วันนี้ผมจะมาออกแบบด้วยโปรแกรม solidworks ครับ วันนี้เราจะมาใช้ Assembly กันนะครับ เริ่มจากเปิดไฟล์เข้ามานะครับ อันนี้คือที่ผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ Open เข้ามา จะมีอยู่ 5 ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางเลย ที่ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ และทีนี้เราจะให้ วงนี้ลงมาสวม ตามนี้นะครับ ก็ไปที่เมตร เราก็เลือกหน้านะครับ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก ข้างในนะครับ แล้วกด นี้เราจะให้ลงมาแตะด้านนี้ไง เราต้อง แตะผิวด้านล่างนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ทำเหมือนกันครับ ใช้หน้าสัมผัสนะครับ เราเลือกว่าเราจะใช้หน้าสัมผัสตรงไหน แตะชนกันนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ